สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ เทคนิคบ้านๆค่ะ ช่วงนี้เทรนด์ต้นไม้กำลังมานะ ตอนนี้เป็นธุรกิจครอบครัวของเราเองค่ะทำเองทำใช้เองแล้วก็ใครสนใจก็ขายด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ประชากรในบ้านนะคะตอนนี้เรามาทำไม้เลื้อยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเป็นพิโลนะคะ ต้นพิโลเขาต้องการความเลื้อยนะคะ นี่เลยจะเป็น ใยมะพร้าวนะคะ ถ้าทำให้เขาเลื้อยดีมากเลยนะคะ เนี่ยเป็นธุรกิจครอบครัวของเราเองนะคะ ทำขายทำใช้นะคะ นี่ไงคะ วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ เชือกนะ เชือกตัวนี้ก็จะเป็นเชือกของอผักตบนะคะชวานะคะ แล้วก็ไม้ไผ่นะคะ เป็นไม้หีบนะคะ ที่เราให้คนแถวบ้านเขาทำให้นะทีนี้ก็จะมัดอย่างนี้นะคะ ถ้าใครต้องการความแน่นเหนียวก็ใช้เคเบิลไทรัดได้นะ แต่เราใช้เชือกนะคะ เพราะว่าเราใช้กับพิโลแล้วก็ให้เขาเลื้อยจะ คือเราสามารถแต่งได้นะคะ ถ้าเราต้องการความคลาสสิกนะ ใครสนใจถ้าไม่อยากทำเองนะคะ เรามีขายนะคะ ขายเป็นชิ้น ขายเป็นมัด เรามีราคาส่งให้นะคะ นี่เลยนะคะ ค่อยๆทำไปช่วยกันวันละเล็กวันละน้อยค่ะเนี่ยเขาจะเลื้อยง่ายมากนะคะสำหรับตระกูลพิโลภูด่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นไม้เลื้อยนะ นี่เลยค่ะ ไม่ต้องไปทำเองนะคะ เราก็มีราคาส่งด้วยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อทางเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ตัวเพจของร้านเราไว้ข้างล่างวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไม่อยากทำเองนะคะ สั่งได้นะคะ เรามีราคาส่งให้นะคะ นี่เลยนะคะกำลังทำขมักเขม้นนะคะ ช่วยกันนะคะ อย่างขมักเขม้นนะคะ วันนี้เรามาทักทายคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะ เรามีไอเดียอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้เราก็จะมาลงให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ เป็นการทักทายกันนะคะเนี่ยเป็นหนึ่งไอเดียนะคะ อย่างเนี่ยแล้วก็หยิบอย่างละเล็กอย่างละน้อยมาให้มันลงตัวนะคะ ไม่จำเป็นต้องอซื้อแพงนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อแพง มีอะไรที่ยังมีอยู่ในบ้านนะคะ ช่วยๆกันไป ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ